เอาบอลมานี่ สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งบอลเด็ด ทุกวันกับผู้สนับสนุนหลักลังสิตเบ็ดจบในที่เดียวแน่นอน และประกันความมันแบบนี้กับเอาบอลมานี่ สวัสดีครับ รวดเร็วทันใจ จบสกอร์บอลเต็ง เอาบอลมานี่ ขอพูดถึงบอลโคปาอเมริกา 2024 คู่คอสตาริกาพบกับปารากวัย คอสตาริกาเลยนะก่อนเลยแล้วกันนะครับในรอบคัดเลือกฟอร์มการเล่นของคอสตาริกานะฮะมีตัวนักเตะ หลากหลายโดยเฉพาะการครองบอลในแดนกลาง และเน้นการโจมตีทางปีกเคาะบอลจบสกอร์กับกองหน้าเด็ดๆ มาดูฝั่งทางคอสตาริกาสำหรับนักเตะที่เป็นตัวรุกแล้วก็สามารถสร้างโอกาสได้เน้นๆเลยแล้วกันนะฮะผู้เล่นหลักนะฮะแคนเลอร์นาวาสและโจเอลแคมเบล มีบทบาทสำคัญในการสร้างเกม และก็จบสกอร์ได้อย่างสวยๆ เราต้องมาพูดถึงทางปารากวัยกันก่อนเลยนะครับปารากวัยนั้นเน้นบอลโยน จบสกอร์แล้วก็ หวดเคาะบอลในแดนกลาง จบสกอร์กับกองหน้าที่มีทักษะที่ดีในการเล่นสกอร์แบบสวยๆ ฟอร์มการเล่นของในรอบคัดเลือกของปารากวัย ฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งในรอบคัดเลือก เน้นการป้องกันโจมตีอย่างรวดเร็ว ผู้เล่นเช่นมิเกล อันมิลอน และอังเคล โลมิโล มีบทบาทในการสร้างเกมสร้างประตูอย่างสวยๆ ให้เราได้รับชม ขอวิเคราะห์เกมรุกของปารากวัยกันก่อนเลย มีความสามารถในการด้านโจมตีรวดเร็วมีทักษะ สร้างสรรค์เกมสวยๆ และด้านเกมรับของคอสตาริกามีการป้องกันที่แข็งแกร่ง ผมมองดูว่าอยู่ที่การโต้กลับว่าใครจะหลุดก่อนกัน ถ้าแดนหลังหลวมโดนสกอร์แน่นอนนะครับ ทางเอาบอลมานี่ ขอวิเคราะห์คาดการณ์เลยแล้วกันนะฮะปารากวัยชนะ 2 คอสตาริกา 1 จบสกอร์แบบเอาสกอร์รวดเร็วแบบทันใจ ปารากวัย 2 คอสตาริกา 1 ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักด้วยนะครับลังสิตจบในที่เดียวแน่นอน และก็ยังจะพูดไม่ได้เลยว่าฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะฮะกับพวกเราทีมงานเอาบอลมาเน่